สัญญาณบ่งบอกว่าน้องแมวกำลังเหงาอยู่นะครับผม โดยทำไมที่เราจะต้องรู้ก่อน เพราะว่าสัญญาณเหล่านี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสัญญาณที่มันไม่ดีนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยหากบางคนไม่ได้มาศึกษาหรือว่าไม่ทราบจริงๆเนี่ยมันเลยจะมีปัญหาตามมานะครับ โดยปัญหาเนี่ยมันหลากหลายจริงๆ ดังนั้นเราจะต้องหาต้นตอให้เจอ และสำหรับในคลิปนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงแมวแค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าหากน้องแมวสองตัวโอกาสที่จะเหงาเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าหากมีอะไรกัน มันจะเล่นกันเองได้ มันจะมีเพื่อนดูแลกันเอง มันจะนอนกันเอง มันจะเลียขนกันเอง มันยังมีพฤติกรรมอะไรต่างๆที่สามารถทำร่วมกันได้นะครับ แต่แมวบางตัวถ้าอยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่ตัวอีกนะ บางตัวชอบ บางตัวไม่ชอบ ไอ้ตัวที่ไม่ชอบมันก็เหงา พอมันเหงา มันก็เลยต้องการที่จะหาเจ้าของ ทีนี้เจ้าของอาจจะไม่ว่าง กลับบ้านมันดึกเกินไป มีเวลาเอ่อเล่นน้องเกินไป น้องก็อาจจะเครียด และมีปัญหาตามมานะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะบอกถึงสัญญาณเลยก็แล้วกันเนาะ ทำลายล้างข้าวของครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าอาการนี้คือแย่จัดๆเลยนะ เราไม่รู้ว่าน้องมันคือมันทำลายได้ทุกอย่างอะครับ แล้วก็เราจะสูญเสียทรัพย์สินโดยใช่เหตุเนาะ เช่นสมมุติว่าเอาเตียงเราก็ได้ครับ เตียงเราเนี่ยปกติก็ซื้อก็ สามสี่พันอยู่แล้วเนาะ บางครั้งอาจจะไปขูดจอทีวีอ่ะ อ่า ห้าพันหกพันอีกแล้วใช่ไหม หรืออาจจะไปโซฟา โอ้โห บาง บางตัวแปดพันหมื่นหนึ่ง มันมีแต่มูลค่าทั้งนั้นเลยครับ และน้องอาจจะทำลายข้าวของมากกว่าตามปกติ หรืออาจจะไปวิ่งบนเคาน์เตอร์ แล้วก็วิ่งทำของตกแตก เราก็ต้องมานั่งเก็บอีก อาจจะไปตวาดใส่ โอ้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เรียกง่ายๆว่าทำลายข้าวของเมื่อไหร่ให้เช็คก่อนได้เลยว่าน้องเริ่มเหงาแล้วครับ ร้องบ่อยเกินไปครับ เนื่องจากตามปกติแล้วแมวจะร้องโดยที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการกลับมาเสมอ ย้ำเสมอนะ เพราะแมวมันรู้ว่าทุกครั้งที่มันเหมียวเราจะมองหามันอยู่ละ แต่ทีเนี้ยถ้าหากมันเหมียวกับเราไม่เลิกอะแบบจ้องหน้าเราและเหมียวอะเหมียวต่อหน้าเราอะและนั่งนิ่งๆและเหมียวอะโอ้โหหนักเลย อาการนั้นนี่คืออย่างรุนแรงผมบอกเลยครับ เพราะว่าผมเลี้ยงมาผมไม่เคยเจออยู่แล้ว เพราะเนื่องจากผมเลี้ยงสามตัวติดกันนะครับ แต่ว่าของคนรู้จักมีเหมียวต่อหน้าเลย แล้วคือแก้ไม่ได้ด้วยอ่ะ คือประเด็นอ่ะมันเป็นอย่างนี้ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนาะ สำหรับบางคนที่เคยศึกษาเรื่องนกแก้ว มันจะเป็นประมาณนี้ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอาจจะเคยให้เวลาน้องวันละครึ่งชั่วโมง อยู่ดีเราไม่ว่าง อ่า เราไม่ว่างสักสองวันสามวันทีนี้น้องจะเริ่มละ ถ้าอย่างนกคือจะกัดขนตัวเอง เรียกว่าเป็นพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจนะครับ แต่ส่วนแมวเนี่ยมันหลายอย่าง อย่างที่แจ้งไปละ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมคือร้องบ่อย ปัญหาต่อมาคือมันจะเกิดอะไรต่อ เราตอบไม่ได้ครับ แต่มันเป็นพฤติกรรมเดียวกัน คือมันต้องการคนใส่ใจและประเด็นคือครึ่งชั่วโมงพอไหมอะ หรือต้องสิบห้านาที หรือชั่วโมงนึงหรอ หรือเราไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าหากมันเป็นแล้วเนี่ย งานหยาบมากครับข้อนี้ อ้อนมากกว่าตามปกติครับ โดยตามทุกคนทั่วไปเนาะชอบให้แมวเข้ามาใกล้อยู่แล้ว แต่ประเด็นคือคนเราอ่ะมนุษย์เราทุกคนชอบมีเวลาส่วนตัว อาจจะเป็นเวลาเล่นเกมดูหนังหรืออะไรก็ตามครับ ดูหนังเนี่ยยังพอได้เว้ย เพราะว่าเรามีอีกมือหนึ่งอ่ะคอยลูบมันได้ อีกมือนึงอาจจะกินป๊อปคอร์นกินขนมกินอะไรก็ว่าไปครับ แต่ว่าถ้าหากมันมากๆเข้าอ่ะ มันก็ไม่ดีป่ะ เออ มันเป็นกรณีนั้นเลยแบบตามติดเราทั้งวันเนี่ย อันนี้มันก็ไม่ไหวครับ แต่มันจะติดอย่างนั้นเลย เพราะมันอ้อน เนื่องจากมันเหงา มันเลยอยากหาที่ปลอดภัย อยากหาเพื่อน อยากอะไรเงี้ยแบบมีคนมาลูบหน่อยก็ยังดีอ่ะ เพราะว่าถ้าเราจากปุ๊บ มันจะเหงาทันทีเลย เรียกง่ายๆ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้านั่นแหละ เลียหรือทำความสะอาดตัวเองบ่อยมากเกินไปครับ ต้องบอกก่อนว่าอาการเนี้ยถึงขั้นขนหายเลยนะ ขนหายคือขนหายเป็นหย่อมๆเลยอะ คือหายไปเลยอะครับ เนื่องจากมันเครียดเพราะมันไม่รู้ว่าจะทำอะไร มันเหงา เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่มันเรียกร้องคือกัดขนตัวเองหรือเลียบ่อยจนแบบมันมันเป็นดวงอะ อาจจะเป็นเชื้อราต่อด้วยก็ได้นะครับ ก็เลยเช็คให้ดีแล้วกันเนาะ นอนที่เจ้าของตลอดเวลาครับ นอนที่เจ้าของหมายความว่าอาจจะเป็นเตียง อาจจะเป็นเสื้อผ้า อาจจะเป็นแถวบริเวณตู้ซักผ้า เครื่องอะ เครื่องซักผ้า เพราะว่าเราจะมักจะเอาเสื้อของเราไปวางไว้รอซัก ถูกไหม น้องก็จะไปที่ตรงนั้น แต่ประเด็นก็คือว่าเสื้อผ้าบางอันเนี่ยมันอาจจะสกปรก พอน้องไปนอน อ่ะ ตัวสกปรกอีก <laughs> คือโอ้ยาว งานยาวมากอันเนี้ย ก็เลยอยากบอกว่าทุกครั้งถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ แต่มัน แต่เราต้องแยกก่อนว่าตลอดเวลาที่เห็นเลยไหม ถ้าตลอดอ่ะให้เตรียมตัวได้เลย เพราะว่ามันเหงาแบบเหงาขั้นสุดแล้วอ่ะ ต้องหาอะไรมาเล่นกับมันหรือช่วยกับมันหรือหาเพื่อนให้มันหรืออะไรก็ได้อ่ะ แต่ถ้าไม่แก้งานหยาบเช่นเดียวกันครับ ก็ทั้งหมดผมได้รวบรวมมาให้แล้วนะ เนื่องจากว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าน้องเหงา แต่ถามว่ามีข้ออื่นอีกไหม อาจจะมีอีกที่ผมนึกไม่ถึงนะครับ แต่ว่าก็อยากขอร้องว่าถ้าหากเลี้ยงแบบตัวเดียวเนี่ย ให้เวลาขั้นต่ำครึ่งชั่วโมงต่อวันก็ยังดี แต่ถ้าไม่ให้เลยอ่ะเป็นเวลาติดกันเจ็ดวันเดือนนึงอันนี้หนักนะครับ ถ้าหากเรารู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย พยายามหาเพื่อนให้น้องน่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ง่ายมากกว่านะครับผม